<laughs> นี่แหละครับกองบุญใหญ่ของผมในปีนี้ ท่านมีนามว่าหลวงพี่ตี
ผ้าชุดสุดท้าย ที่ผู้ชายใฝ่หา ผู้ชายที่มีบุญญาจึงได้มาสวมใส่
ตอนท่านเป็นนาคเนี่ย ผมต้องได้นั่งเฝ้าครับเบิดคืนสอดแจ้ง เพราะอาการหลอนจากพิษสุราเรื้อรัง อันนี้เบอร์หนึ่งของหมู่บ้านเลยครับ เรียกว่าชาวบ้านเนี่ยเลือกไว้ให้แล้วโดยฉันทามติเลยมันเถอะ ถึงกินเหล้าแต่แกก็น้ำใจงามครับ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ช่วยงานบุญชาวบ้านทุกหลังคาเรือน แล้วก็วันชวนบวชนะพาเฮาเลาะหาส่วนผู้นั้นผู้นี้มาบวช พ่อมาเข้านาคเล่าก็ตั้งใจดีได้ครับ แต่วันเกิดเหตุเนี่ยประมาณ 4 ทุ่มเนี่ยครับ ผมได้ยินเสียงโหวกเวกโวยวายดังมาจากเรือนนอนของนาคธรรมทายาทบรรดานาคด้วยกันก็เอาแกไม่อยู่แล้วครับจนจะเป็นเรื่องเป็นราวกัน ไม่ได้นอนกันเลย โดยประสบการณ์เนี่ยนะครับผมก็เลยพยายามพูดกับแกดีๆแล้วก็แยก พี่ตีนี่ออกมาต่างหาก มาคอยนั่งก้อมเอาอยู่ศาลา ส่วนเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้ล่อเล่าไว้ แต่ว่าแปลกว่าพาล่อนอนปานใดก็บ่นอน มีเงินอยู่20 บาท สิคุ้มให้เฮาพาไปซื้อเหล้าอยู่หั่นละ เที่ยงคืนพอแห้งแล้วก็ได้โอ้ยจนผมนี่ใจหาย คืนนั้นนี่ความอดทนเหลืออยู่นิดเดียวครับ ถ้ากุญแจรถอยู่กับมือนี่ผมคงต้องไปส่งแกแน่นอนเลย แต่คราวนี้กุญแจรถอยู่ที่อื่น ถ้าจะทิ้งแกไว้ก็กลัวแกจะกลับไปกวนเพื่อนอีก จำเป็นต้องทนอยู่กับแกครับ ถ้าเว้าเรื่องนั่นเรื่องนี้ หาน้ำร้อนปานะมาสู่กิน พยายามเชียร์แกกินน้ำร้อนครับ แก้วนั้นแก้วนี้ พอมาถึงตี 4นี่รู้สึกท่าทีจะส่างๆ ตี 5พอดี ได้เวลา <coughs> สวดมนต์ทำวัดเช้า นาคตีเขาก็เด็ก คงจะส่างพอดี หลังทำวัดเช้าเสร็จ ผมก็พาออกกำลังกายตามปกติครับ เห็นไหมมีแห้งวะมาดึงหูจักหน่อย หูอยากตึงย้ำพระอาจารย์สอนว่าใครได้ยิน
เราจะอยู่ร่วมกันฉันพี่น้อง เราจะอยู่ร่วมกันฉันพี่น้อง จะประคองกันไปให้ถึงฝัน จะประคองกันไปให้ถึงฝัน เปิดใจกว้างว่าอย่างไรว่าตามกัน เปิดใจกว้างว่าอย่างไรว่าตามกัน
รุ่นนี้นี่แบบหลวงพี่ตีนี้ก็มีหลายรูปครับ แต่ละปีก็จะประมาณนี้แหละครับ แค่เขาหายมือสั่นกลับมาเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์นี่ ยังไม่เข้าโบสถ์เนี่ยเราก็ปลื้มแล้วครับ ขนาดองคุลิมานนี่ฆ่าคนถึง 999 คนเนี่ยพระพุทธเจ้ายังให้โอกาสเลย การสร้างพระเป็นๆซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัยนี่ แม้จะยากเท่าไหร่เนี่ยเรายิ่งปลื้มครับ ขนาดบางคนนี่สังคมไม่ให้โอกาสแล้วนะครับ แต่หลวงพ่อนี่ให้โอกาสทุกคน เมื่อคิดถึงความเมตตาอันไม่มีประมาณของครูบาอาจารย์แล้วนี่ มันทำให้เรามีกำลังใจที่จะสร้างความดีอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ยิ่งปลื้มเข้าไปอีกครับ คนเราเนี่ยเป็นหุ่นเชิดของบุญและบาป เวลาบาปมาส่งผลนี่มันก็จะสอนตัวเองไม่ได้ พอหมดจากกรรมตัวนั้นได้โอกาสบุญส่งผลนี่ก็จะสอนตัวเองได้ คือกันกับปอบมาเขาสิงคนนี่แหละครับ ร่างกายก็จะถูกใช้ไปตามอำนาจของปอบ พอตาเฮาไล่ปอบออกได้เท่านั้นล่ะครับ คนมันก็คืนมาเป็นคนดีๆนี่แหละ เพราะทุกคนนี่ต่างอยากเป็นคนดีอยู่แล้ว อยู่ที่การให้โอกาสและความเมตตา นี้คือกระบวนการคัดเพชร เอื้อมาเป็นอายุพระพุทธศาสนาที่คู่ควรแก่การกราบไหว้ เพื่อจะเป็นที่พึ่งของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย
ผ้าชุดสุดท้าย ที่ผู้ชายใฝ่หา